สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมารีวิวโช้คอัพนะครับของ YSS นะครับ เป็นโช้คอัพของ Vespa นะครับที่กำลังนิยมใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ตัว Vespa ที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่จะรีวิววันนี้เนี่ยจะเป็นของ Vespa Sprint นะครับ แล้วก็ Primavera นะครับ ซึ่งใช้ได้นะครับในรุ่น หนึ่งสองห้า และ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็น i-get นะครับ หรือบางที สาม วี ใส่ได้ไหม บางทีก็ใส่ได้ อันนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันต่างกันยังไงนะครับ บางทีลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีคนถามเข้ามากันเยอะนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะตอบไง เพราะฉะนั้นก็ได้แต่บอกว่ายังไงก็ขอดูจุดยึดนะครับ โช้คนะฮะ ชุดโดยเฉพาะชุดหน้าเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม วี และ i-get นะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวที่เราใช้งานกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างนิยมกันนะฮะ ซึ่งราคาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าราคาไม่ไม่แรงนะครับ ราคาก็ถือว่าทุกคนสามารถเอื้อมได้นะครับ และนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับ ห้าสิบ บาทนะครับ บอกได้เลยว่าค่อนข้างน่าใช้มากๆเลยนะครับ ในส่วนของสปริงเนี่ยหรือว่าในรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองสีนะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่น Eco Line นะครับ ก็คือจะมีสปริงแดงและสปริงดำนะครับ ต่างกันแค่สีของสปริงเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ว่าความชอบความพึงพอใจก็แล้วกันเนาะ ใครชอบสีดำก็ซื้อสีดำ ใครชอบสีแดงก็ซื้อสีแดง เพราะฉะนั้นใน body นี้เนี่ยต่างกันแค่สปริงสีดำกับสีแดงเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็น feature ที่เป็น feature เริ่มต้นนะฮะ ก็คือว่าปรับได้หนึ่งจุดนะครับ ก็คือปรับตรง preload นะครับ preload ก็คือเดี๋ยวผมตะแคงให้ดู preload ก็คือแหวนแหวนเงินตัวนี้นะครับ จะหมุนรอบหมุนรอบแกนนะครับ ก็คือปรับความแข็งความนุ่มความหนึบก็คือ ปรับตัวนี้เลยนะฮะ นี่คือพระเอกของเขานะครับ ก็เอาง่ายๆคือว่าก็ใช้งานทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ ปรับตามความเหมาะสมตามน้ำหนักของผู้ใช้งานก็แล้วกัน ก็คือความแตกต่างของรุ่นนี้เนี่ยมันดียังไงนะฮะ ถ้าเทียบกับโช้คเดิมที่ติดมาจากเวสป้า มันดีแน่นอนก็คือมันให้อารมณ์นุ่มหนึบนะครับ ไม่เด้งเกินไปนะครับ ก็คือมีความนุ่มนวล มีความหนึบเวลาวิ่งเนี่ย ขับแล้วสบายสบายนะครับเขาเรียกว่าขับแล้วสบายมือก็แล้วกันนะ แล้วก็มี sub tank เนี่ย sub tank เนี่ยก็คือเป็นแทงแก๊สแล้วก็น้ำมันนะฮะ ตัวนี้เป็นกลไกที่คอยช่วย ช่วยแรงดันเป็นแรงดันแล้วกันเวลา เวลาโช้คทำงานเนี่ย มันก็จะมีแรงดันของน้ำมันนะครับมีแรงดันแก๊สนะครับช่วยพยุงกันนะครับช่วยซับแรงกระแทกมันทำให้นุ่มนวลแล้วก็ขับขี่ได้ง่ายขึ้นขับขี่สบายนะครับ ขับขี่สบายขึ้นนะครับ ในเรื่องของความสูงเนี่ยมันต่างจากของเดิมไหม ถ้าพูดตามความจริงก็คือว่า มันก็แทบจะไม่ต่างนะครับความสูงนะครับก็ วาย เอส เขาเคลมสเปคมาเนี่ยให้เทียบ ก็คือให้ใช้งานเทียบกับของเดิมที่ติดรถมาก็แล้วกันนะครับความสูงเนี่ยตัวนี้รุ่นนี้ Ecoline เนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือว่า สูงของเขาเนี่ยก็คือ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร นะครับ โดย วาย เอส เนี่ยเขาเริ่มเขาก็วัดแล้วเขา เขาจะมีความสูงของเขาเนี่ยเขาวัดที่หูบนเนี่ยหูบนก็คือหูยึดน็อตบนเนี่ยนะครับ ขึ้นมานะครับจนถึงจนถึงคอ จนถึงคอโช้คตรงนี้นะครับ จะเรียกว่าอะไรดีนะอ่ะ เป็นบ่าก็แล้วกันเนาะตรงนี้นะครับความสูงมันก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สามสิบ มิลลิเมตร นะครับขออภัยนะครับก็ บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นสเปคมาตรฐานนะครับนะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะผมนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่สำหรับ วาย เอส ก็คือเขาจะวัดที่ตรงนี้นะครับจากรูด้านล่างเนี่ย รูยึดน็อตด้านล่างเนี่ยขึ้นมาจนถึงบ่า บ่าโช้คตรงนี้นะครับก็คือเป็น สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร นะครับ อันนี้ ทุกคนเข้าใจนะครับโอเค ไม่ยากนะครับผม นะครับอันนี้เป็นรุ่นทั่วๆไปนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถหาซื้อกันได้นะครับนะครับที่ไหนก็ ตอนนี้ก็คือว่าตามร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ วาย เอส ทำออกมาตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นรุ่น G-Top นะฮะ เขามีความพิเศษยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ ตัวนี้ทำออกมาให้มีความแตกต่างนะครับอันนี้พิเศษแน่นอนนะครับผมตั้งเทียบกันก็ทราบแล้วว่าเห็นความชัดเลย ก็คือเป็นรุ่นเป็นรุ่น โหลดนะครับเขาเรียกโหลดเตี้ยละกันนะครับ ส่วน sub tank เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับ body เนี่ยก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับสปริงสีก็ เหมือนกันนะครับ แต่ต่างแตกต่างตรงความเตี้ยนะครับก็คือความเตี้ยของเขาเนี่ยชัดเจนเลยว่าทำออกมาเพื่อสำหรับคนที่ชอบ ชอบโหลดแล้วกันนะ อันนี้ก็ใครที่ชอบใช้มากก็จะมีหลักๆก็เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยที่ขาสั้นๆผู้ชายบางคนก็ขาสั้นๆก็มีเหมือนกันนะครับก็ อยากจะขับรถ control ง่ายๆก็เลือกตัวนี้ไปเลยนะฮะอันนี้เหมาะที่สุด ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับฟีเจอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับฟีเจอร์เขามีเรียกได้ว่าปรับได้ สามจุดครบครบรถเลยแล้วกัน นะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยมีมี compression นะครับ compression เนี่ยก็คือสามารถปรับ ปรับแรงกดนะครับก็เรียกปรับระดับแรงกด น้ำหนักที่กดลงนะครับของรถเนี่ยที่เรานั่งกันเนี่ย สามารถปรับระดับแรงกดก็คือให้มันนุ่มให้มันแข็งให้มันหนึบตรงนี้ก็คือปรับ compression ได้นะครับก็จะมีหมุนหมุนไปทางบวกนะครับหมุนไปทางลบนะครับหมุนไปทางบวกก็คือทำให้มันแข็งขึ้นหมุนไปทางลบก็คือทำให้มันอ่อนขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ rebound ตัวนี้ดูเป็นดำๆเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นยางนะครับอันนี้เป็น rebound เป็นวาล์ว เป็นวาล์วปรับความ ความนุ่มนะฮะความหนึบนะครับก็คือใช้ในกรณีเขาเรียกว่าช่วยในการคืนตัวของโช้คก็แล้วกันเวลามันตกเวลามันยุบตัวลงเนี่ย แล้วเวลามันจะดีดเนี่ยเขาเรียกว่าการคืนตัวดีดกลับเนี่ยเขาเรียกว่าจังหวะของการปรับ rebound นะครับหมุนไปทางบวกหมุนไปทางบวกก็คือทำให้แข็งขึ้นหมุนไปทางลบก็คือทำให้มันนุ่มนุ่มขึ้นนะครับผมอันนี้ ก็คือปรับตามความพึงพอใจของผู้ใช้ก็แล้วกันนะครับ ความสูงของเขาเนี่ยตัวนี้สูง ไม่เรียกว่าสูงแล้วเรียกว่าเตี้ยก็แล้วกันตัวนี้เตี้ยนะครับเตี้ยจากของเดิมนะครับเดิมเนี่ย ตัวนี้ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร นะครับตัวนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่สองร้อยห้า มิลลิเมตร นะครับผมก็คือหายไปยี่สิบห้า มิลลิเมตร นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าไม่เตี้ยมากและก็ไม่สูง ก็ถือว่าไม่ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับก็ เอาเป็นว่าประมาณเตี้ยลงประมาณหนึ่งนิ้วก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ถือว่าครบรถทุกอย่างเลยก็คือปรับสามจุดได้ทั้ง compression ได้ทั้ง rebound แล้วก็ปรับ preload ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าดูแล้วก็ถือว่า น่าใช้นะครับแล้ว กระบอกกระบอกโช้คก็ ก็ใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าดีไซน์ในเรื่องของตัวกระบอกโช้คเนี่ยตรงด้านบนก็ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาซึ่งก็เวลาเทียบกันก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่ามีความใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมครับ อันนี้ก็ นะครับ ราคาผมเกริ่นให้คร่าวๆแล้วกันราคาจำหน่ายเนี่ย วาย เอส เขาจำหน่ายนะครับ เริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ เหมาะที่จะใช้กับรถ Vespa รุ่นนะครับรุ่น Sprint นะครับ หนึ่งสองห้า หนึ่งห้าศูนย์ Primavera หนึ่งสองห้า หนึ่งห้าศูนย์ ในรุ่น i-get นะครับปัจจุบันส่วน สาม วี เนี่ยบางตัวก็ ก็มีทำอ่าเขาเรียกจุดยึดโช้คก็คล้ายๆ i-get เหมือนกันอันนี้ต้องดูเป็นเคสนะครับบางบางบางตัวก็มีนะที่ผมเจอก็บางคนผม สาม วี พี่อะไรเงี้ย สาม วี อ๋อถ้า สาม วี พอดูโช้คด้านหน้าก็คือจะมีจุดยึดโช้คสอง สองชุดสองจุดนะครับก็คือใช้แทนกันได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่ารถผมมันเป็น i-get สาม วี ใส่ได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยลองดูครับผมนะครับทุกคนก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรีวิวนะครับผมตัวนี้ก็ มีคำถามอะไรก็สามารถไปคอมเมนต์ใต้รีวิวได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกคนได้เท่าที่ผมจะตอบให้ได้นะครับผมผมก็ยินดี แล้วก็ สำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีตัวไหนอะไรจะมารีวิวเพิ่มเติม เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรีวิวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม